เพื่อน
สวัสดีครับ อยู่กับดีซีนะครับ
ต้าทำดิ
ไอ้เหี้ย
ตายแล้วตายแล้ว
ต้าทำดิ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Deceit นะครับ เป็นเกมที่เอ่อบัฟเก่งนะฮะ โดยเฉพาะเจเจอาซ่านะฮะ เป็นเด็กที่หลอกเด็กไปทั่วนะฮะ
เด็กกระโปรง
เอ้ยทำไมกูโดนด่าว่าหลอกเด็กวะ
รู้จักฉายาพี่เจล่อลวงเด็กไหมทุกคน
อะไรครับเนี่ย
วันหนึ่งตอนค่ำคืน เจเจซื้อก๋วยเตี๋ยวกำลังเดินกลับบ้าน ทันใดนั้นเองเขาพบเด็กสาวข้างทาง
ไอ้วิววิว
เขาจะทำยังไง
อะไรการที่อะไรสักอย่างเลยวะ
สวัสดีครับเดอะช็อคครับ เรื่องในวันนี้เรื่องเจเจล่อลวงเด็ก
โอ้ยเฮ้ยมันกลายเป็นเรื่องได้วะ
เป็นยังไงบ้างครับคุณซันต้ากับเรื่องในวันนี้
เอาไอไอไอบอยเข้ามาเนี่ย
ที่จะ หลอก
กูโหลกไว้ไม่มีเพื่อนพวกมึงเลย
ดีมากเลย โอโดเกนแม่งแทงจัด ตายแล้ว สวัสดีครับผม
กด
ผมได้เป็น
โอเคกดแล้ว
ผมว่าผมได้ infected ครับ เชื่อผมไหมฮะ
เอ้ยเหี้ย
เฮ้ยไอ้ตันไอ้ infected ชัวร์ๆกดกดยิงมันเลย
เจเจล่อลวงเด็ก
เจได้โปรดปิดเพลง
ไอ้ที่ด่านนี้เจเซียนไอสัตว์
ชอบหลบอยู่ตรงมุมมุมมืด
รู้ได้ไงไงเขาคอมกูไอ้เวน
ไอ้ที่น้องเวลห้าแล้วเหรอเล่นเยอะเนี่ย
เต็มเลยวะ
ไม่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 ชุดปกติชุดปกติชุดปกติ
ตอนนี้กูเก่งแล้วนะเกมเนี้ยกูเนียนสัตว์อ่ะ
โอเค ไอ้สตาร์เยียบไอ้สตาร์เลือกคนอยู่กูว่าสตาร์เลือก
สามวันที่กู
สวัสดีครับท่านผู้
สามวันที่กูไปซุ่มมา
ชมครับ
คือจริงๆกูไม่ได้ไปเข้าถ้ำกูไปซุ่มมาเลยซุ่มเกมเฮียเนี่ยมา
มึงมึงซ่อมเกมที่เนี่ยนะ
เออกูมาฝึก aim กูมาฝึก aim ในเกมเนี้ย
ทำไมมึงต้องซ่อมเกมนี้วะ
ก็เกมนี้มันแบบเกมมันผีมันแบบเลือดเยอะไงกูมาฝึก aim ไง
เอางี้กูกู innocent ร้อยเปอร์เซ็นต์โอเคกูพูดแค่นี้แหละ
เจเจอาซ่าเมื่อเช้าเข้าสไปรัสนะครับแบบ เข้าแบบเตรียมพร้อม อะไรของมันไม่รู้แบบเออ
เอาเฮ้ยมึงรู้ได้ไง
กู innocent นะ
เออ
เหมือนกันเพื่อน
บอกเข้าไปบอกเข้าไปกู infected บอกเข้าไป
โอ้ยคบอยเมาต้องเร็วอย่างวะ
สองอยู่แต่ว่าอ๋ออยู่ข้างบน
เฮ้ยใครยิงวะใครยิงวะ
เฮ้ย activate lever คืออะไรวะ lever คืออะไรวะ
อะไรนะเลเวอร์คือดึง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 ไอเนี้ยดึงไอเนี้ยเขาเรียกอะไรอ่ะ
ช่วยอะไรเปล่าวะ เอากู activate
ไอนี่ไงไอไอไอ
เฮ้ยคาเมล่าทำอะไร
คันโยกคันโยกเลเวอร์แปลว่าคันโยกเออกูนึกภาษาไทยไม่ออก
ทำอะไรได้
ไม่แล้วกูได้อะไรอ่ะ
ถีบ
เอาที่ชุบนี่เดี๋ยวกูเก็บเอง
เก็บไว้เก็บไว้ อะไรนะ
คาเมล่าทำอะไรได้
คาเมล่าเอ่อเวลายิงใส่ผีอ่ะแล้วมันจะ
เก็บเอง
มันจะมันจะเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะชะงักมันจะชะงักเออมันจะชะงัก
เตอร์กูทำอะไรได้วะ
ไอ้เหี้ยกูยิงเป้าเลยวะ ไปนะ
ฟาร์มของฟาร์มของอ้าวตรงนี้ไม่ได้เหรอ
แท็กตัว
กล้องกูอยู่ไหน
สมอมึงลองมากด E ตรงนี้
กล้อง
สมอมึงลองมากด E ตรงนี้ดิสมอ
ไอ้มิวมิวอยู่อยู่นิ่งๆหน่อยอยู่นิ่งๆหน่อย
ไม่ได้
กูขอลอง tracker หน่อย
ไม่ได้สัตว์
ไอ้มิว
ไม่หลอกคนอื่นเห็นเรากูไหม
ไอ้มิวไอ้มิวช้าไล่มิวช้า
เอามา
ไม่สนใจไหม
มามา
นี่คืออะไรวะ
มามา
สมอมันจะกินเลือด
อ๋อมันแท็กตัวกูห้าสิบห้าวิแล้วมึงมาใช้ตอนนี้ทำเหี้ยอะไรมึงไม่ใช้ตอนมึงใกล้ๆล่ะ
มันคืออะไรวะ
ตอนใกล้ๆดิ
เอาไม่รู้อ่ะ
เอ้ยแป๊ะ
ไอเจใช้ของเปลืองไอ้หลั่น
ไม่รู้มันคืออะไรอ่ะ
แท็กกูตอนนี้ได้นะไอสัตว์
กูตามมิวละเอางี้ถ้ากูตายมิวเป็น
มึงอยู่ไหนกันวะเฮีย
ไอ้เหี้ยแปะ
แล้วกูอยู่ไหนวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงจะติดกูมึงได้บอกกูไหมวะเก็บปืนละ
กูมาตามมึงไง
ปืนไอ้แปะ
ถ้าถือมีดแล้ววิ่งเร็วขึ้นปะ
มึงไปทำภารกิจกับกูมา
ไม่รู้อ่ะ
ภารกิจยิงเป้าวะ
ทำไมกูไม่เห็นพวกมึงเลยวะ
ไอ้นี่กูเจอใครวะนพวิทย์กูแบบซานต้าอะไรกัน
ไอ้เจ
ทำไมกูยิงเป้าไม่ได้วะไอ้มิว
เจกินเลือดหน่อย
ฮะ
กินเลือดหน่อย
อันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ยมิวยารีวิวไอ้มิวรีวิวไอ้มิวรีวิว
รีวิวก็เหี้ยอะไรกูยังไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
ไอ้สัตว์ อย่าเล่น
ไล่กูอย่างเดียวเลยนะมึงแปลกแล้วไอ้เหี้ยตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ
เล่นโธ่ ไอ้เหี้ย innocent จะฆ่าไอ้ก็จังหวะนี้แหละ
มึงเริ่มเหลี่ยมแล้วนะ
ไออยู่ชั้นบนมั้งวะเมื่อกี้ใครเดิน
ลงนี้ได้ป่าวะไอ้แปะ
มีกูกับ
ไอ้แปะมันลงทางไหนวะ
กูเพิ่งลงมา
ไอ้มิวอยู่เนี่ย
เฮ้ย
กูอยู่ข้างบนอยู่เลย
แล้วมึงสองคนถุงเลือดหายไปไหน
ผมเลือดตรงไหน
ถุงเลือดชั้นบน
ข้างใต้ของกูอ่ะ
เฮ้ยกูไปอีกฝั่งนึงเลย
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ไม่มีทางเลย
ไหนวะเอ้ยมิวเปลี่ยนเลยกูว่าใช่ว่ะเราได้ไหน
เฮ้ยเดินมายังมีอยู่อ่ะ
ไปอีกฝั่งไง
เพราะว่าไอ้พลอยป่ะไอ้พลอยเดินตามหลังกูอ่ะ
ไอ้กูสงสัยมึงไอ้พอยหนึ่งในนี้เป็นแน่ๆไม่ก็สองเลย
ไอ้มันไม่ใช่กูไอ้พอกูยังไม่รู้เลยถุงเลือดคือที่อะไร
เฮ้ย
ไอ้ตา
กูตา
คิดว่าไอ้คิดว่ามันไม่เนียนอ่ะ
พูดจริงไอ้เหี้ยกูไม่รู้ว่ากูต้องทำเหี้ยอะไรเลย
เอาเวลากินมึงแล้วเราเล่น เฮ้ยเราไปหาเครื่องปั่นไฟน้องปั่นไฟอยู่ไหน
เอ้าทำไมมันโดนย้ายที่เหรอวะหรือว่าไงวะ
ไม่ไม่ไม่เวลาเวลา
อ๋อ
ปลอดภัยทุกคน
แล้วเครื่องปั่นไฟอยู่ไหนอ่ะ
เจอแล้วเจอแล้ว
กดกดคิวกดคิวหา
ต้องจุดคิวดูแบบได้ด้วยว่ะ
คิวเหรอ
แสงเครื่องกูไม่อย่างเหี้ยเลย
อ๋อ
ไอ้ต่อไปนี้ทุกคนจะไม่มีทางเห็นกูอีก
กูขออย่างเดียวผีอย่าโผล่มาฆ่ากันเลยกูกลัวเหี้ย
อ๋อมันมี damage ฟอร์ป่าวะอ๋อชิบหาย
เปิดเพลงเปิดเพลงจอมโจรคิดเนี่ยไอ้เหี้ย
อ๋อนี่ไง
กูเดินก้มหน้าอะไรเหี้ย
มามามา
ยิงได้ด้วยเหรอ
ตายแล้วโว้ย
เอายิงได้ด้วยเหรอวะ
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โหเชี่ยเสียงไม่โคตรหลอนขนาดกูเปิดเพลงเนี่ย
เอาดี
เสียงมอนอะ
ใครเป็นมอนว่าอยู่ใกล้ๆกู
กลัวอะไร
โอ้ไม่มีใครปั่นไฟหรอ
เฮ้ยเสียงคน
เฮ้ยพวกพวกมึงช่วยปั่นไฟกันหน่อยได้ไหมกูปั่นมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย
ปั่นมาสองอันแล้วนะ แต่กู
กลัวอะไรโท แปดสิบแล้วเพื่อนแปดสิบแล้ว
แล้วขอหน่อย
ไอ้เหี้ย
เครื่องกูเรียนโหลดอยู่
ไอ้คุย
ตายเลยไอ้เหี้ย
ตายเหมือนกันว่ะ
กูว่าไอ้คนที่เงียบๆเมื่อกี้มีอยู่คนหนึ่งเว้ยไอ้โจ๊กมึงเชื่อกูไหมว่าคนนี้
ไอ้จัดเงียบเงียบอะไรล่ะ
กูว่ากูว่ามีคนหนึ่ง ไอ้สตาร์มึงแน่ๆเลย
แล้วมึงบอกเงียบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงบอกเมื่อกี้เงียบกูพูดตลอดทางเลยเมื่อกี้
ไม่ไม่กูเชื่อ
เฮ้ยเฮ้ยกูจะเอากล้อง
เฮ้ยถุงเลือด
เออ
มาแล้วมาแล้วเมื่อกี้หลุดเมื่อกี้หลุด
กูว่าไอ้มิวอะไอ้มิวอะ
ไม่ นี่กูเดี๋ยวทำไมเป็นกูเฉย
อะไรคือ terminal
โนนะเฮียกูไม่ทำเฮียอะไรเลย
ไม่รู้กูจะแอบ
ไปเจ
กูเน้นจุ๊
กูไม่เจอ ไม่เจอนานนี่มึงฟืนกูไปเยอะเลยนะ
เจหาเลือดกินเร็ว
เออได้ได้ได้
เจกินเลือดเฉยเจกินเลือดเฉย เจทำไมถุงเลือดหายอ่ะ
อยู่กูอยู่ตรงนี้ไอ้สัตว์
เจทำไมถุงเลือดหายอ่ะ
ถุงเลือดอยู่ตรงนั้นไอ้เวนมึงแจกมึงกะจะเด็กเลือดมาสองรอบสามรอบเลย
ไอ้เจ เจไม่ได้กูพูดแล้วเป็นจริงนะ
นะ
กูพูดแล้วมึงเป็นจริงนะ
อะไร
มึงใช่หรือเปล่า
ร้าย
เจ
เจ
เลือดหายนี่คือถูกปะเนี่ย
มึงมึงไปไหนคน
ไอ้แล้วถุงเลือดมึงเนี่ย
เราเล่นเราเล่น
ไอ้พอยเนี่ย
หยอกนะหยอกนะ
กูฟาดถุงเลือดจากไอ้พอยเนี่ย
อะไรนะไอ้สมองมึงพูดอะไรนะ
กูหยอกเจนะ
ออกไปคนเดียวไอ้เหี้ยตะกี้นี้ใหญ่กูเห็นนะ
อะไรนะ
ถุงเลือดหายไปหนึ่งถุงเนี่ยหรือเปล่า
ตรงไหน
เออกูใส่กันตั้งแต่ตอนมันขึ้นมาชั้นสองกับกูเลยเว้ยที่
ไอ้เอาจีสตาร์เลยจบจบจีสตาร์
คือตอนแรกกูไม่รู้ว่าถุงเลือดคือเหี้ยอะไร
จีสตาร์จีสตาร์
เอาฟังเหตุผลก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ายิงมั่วซั่วดิเจ เจ เจ มึงมึงไล่
เฮ้ยไอ้สตาร์
พูดดำโง่เราจะตายกันหมด
เจ
ต้าบอกแล้วไอ้ต้า
แปลกนะ
ไอ้แต้มไม่ได้แต้มแต้มมารู้ของแต้มมารู้ของ
ไล่แปลกนะ
ตายแล้ว
แต้มมารู้
กูไม่ได้ยิงมึงกูไม่ได้ยิงมึง
แต้มมารู้ของเลย
กู
ใครก็ได้มารูดของหน่อยกูอยู่
รู้ได้ก็ได้
ของหน่อย
อย่าอย่าให้สตาร์รู้
มามา
ไอ้สตาร์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สตาร์เป็น
กูไม่ได้เป็นมานะ เอาดี อ่ะกูมีเครื่องเดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวกูดูอ่ะเดี๋ยวกูดูเจกูสงสัยเจมากมากอ่ะ
ไอ้นี่เด็กเลือด
กูกูใส่ตาตาเว้ยหรือเปล่า
ดับ
ไอเจกูเริ่มสงสัยมึงจริงจังแล้วเนี่ย
นี่เด็กเลือดจริง
ใช่หรือเจวะ
ๆเด็กเลือด
แต่มิวนี่เงียบเลย
ไม่เขาห้ามพูดตรงนี้ไอ้สัตว์
ห้ามพูดห้ามพูด อุทานปั่นๆนิดหน่อยใครวะ
คุย
เฮ้ยใครวะ
ปั่นไฟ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 
เรียบร้อยเรียบร้อย
ฮัลโหล
ที่เห็นผีวะ
โอ้ยสัตว์เลยผีออกมาแล้ว
นี่จะปั่นแล้ว
เชี่ยมันหลอนสัตว์
เฮ้ยจะเต็มแล้วเพื่อน
เต็มแล้ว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 โอเคกูรู้แล้วใครไอ้มิวไอ้มิว
สวยสวย no no
ไม่เมื่อกี้กูขอร้องขอร้อง
ดอกฟักไอ้แป๊บกูจะแดกได้ไง
ใครตายแล้ววะ
ไอ้เชี่ยแป๊บนึงแป๊บนึงมึงฟังกูก่อนนะเมื่อกี้กูอยู่ตรง standing box แล้วกูยกของให้ซันต้าอยู่อันนี้กูร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
แดกได้ไง
แป๊บนึงแป๊บนึง
กูกูจะแดกได้ไง
วิวิวิกี้ใครตายอ่ะวิกี้ใครตายวิกี้ใครตาย
กูตายกูตาย
ตามหลักกูอยู่เพื่อนมึงไม่
อ๋อไอ้พลอยตาย
ไม่ใช่ไอ้ไม่ไม่ตอนนั้นกูยกของให้ซันต้าอยู่ไอ้เหี้ย
ไอเจบริสุทธิ์ใจป่ะไอเจบริสุทธิ์ใจป่ะ
ไม่ไม่ไม่กูกูกูยืนได้แต่ไอ้เหี้ยแต่กูว่า
เอาเป็นว่ามึงเห็นกูได้ยังไงกูกูยกของให้อยู่ไอ้สัตว์
คืออยู่กูอยู่กับ
เจบริสุทธิ์ใจป่ะ
มีคนมาซ้อนไว้เหี้ย
ไอ้มิวกับสตาเป็น
ไม่ไม่ไม่ ไอ้ก็มึงอยู่กับไอ้เจมึงก็ต้องเห็นกูกินเลือดดิคือกูไอ้นี่ป่ะวะคือตอนนั้นกูยกของอยู่ป่ะ
ไอ้สตาร์ไปอยากเอ้ยไอ้ไอ้สมอไปหยิบมัน
เข้าใจ
สมอไปหยิบมาสมอเออหยิบเลยนะเดี๋ยวสตาร์ได้
อ้าว
สตาร์มัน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 อีโพสไอ้เหี้ย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกูหยิบได้อะทำไมกูหยิบได้อะ
ไอ้แป๊บกูไม่ยิงคืนนะเว้ยกูไม่ได้แดกนะเอ้า
เอ๊ะไอ้มิวเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำไมกูหยิบได้อะกูมีของเกินแล้วทำไมกูหยิบได้
เชื่อกูว่าเอาไอ้สมอไอ้เหี้ย the fuck
ยิงศพมึงยิงศพมันซ้ำ
ให้มันตายเออเออ
แล้วทำไมกูทำไมกูมีของแล้วกูยิงได้อะ
ตายเหรอวะ
ทำไมกูมีของแล้วกูยิงได้อะ
ไอ้พอตายเหรอวะ
ตายแล้วตายแล้ว
ไม่ใช่มันก็ไล่เลยซันต้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คนนอกเกมไอ้คนนอกเกมเงียบเงียบไอ้คนนอกเกมเงียบเงียบ
บ้าไอ้สัตว์
เฮ้ยตายเหอะ
กูบอกแล้วสตาร์แม่งหลบไปคนเดียวตอนเกไอตอนไฟ
ใครตายได้ใครตายได้คือจบใครตายได้คือจบ
ไปไหนแล้ววะไอ้เหี้ยซันต้าเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูบอกแล้วเพื่อน
เฮ้ยใจเย็นๆกันดิวะ
ใจเย็นๆที่อะไรเดี๋ยวมึงจะฆ่าคนไล่ตายละ
เอ้ย
แพ้
แพ้ได้เลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคุย
เอ้ยใจเย็นๆสิวะโด
เย้
มึงต้องใจเย็นๆเข้าใจไหมเจมึงต้องใจเย็นๆคนเราต้องใจนิ่งๆไว้เข้าใจไหม
ไอ้เหี้ยทำไมซันต้าล่ามโหดจังวะเหี้ย
อะดาอะลาอะลาลาสดชื่อ
กูบอกเลยเพื่อนว่าไอ้ต้ากับไอ้บิวเป็น
เออใช่ใช่
ไม่ทันได้สืบเลยกูตายอย่างไว